เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่ได้มีการนิ่งนอนใจกับวิกฤตตอนนี้เลยสำหรับพระเอกลิเกขวัญใจแม่ยกตลอดกาลอย่างเอ ไชยา มิตรชัยครับที่ขอเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนที่ก่อนหน้านี้ได้มีการบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดบ้านเกิดไปแล้วล่าสุดก็ได้มีการชวนเพื่อนๆนั้นมาไลฟ์แจกเงินยอดรวมถึง หกหมื่น บาทด้วยกันส่วนที่ก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตขนหัวลุกกันไปเป็นแถบนะครับเพราะว่าภาพหมู่ที่ถ่ายกับครอบครัวดันมีแฟนคลับตาดีเห็นเงาลางๆโผล่มาอยู่ด้านหลังเจ้าตัวก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้พร้อมกับเฉลยว่ามันเป็นแค่หุ่นเท่านั้นแต่ก่อนหน้านี้ตนเองเนี่ยก็เคยตกใจกับหุ่นตัวนี้เหมือนกัน
จริงๆอ่ะพี่อ่ะไม่รู้เรื่องด้วยเขาลงไปอ่ะเขาถ่ายปกติแล้วคนเนี่ยคนที่เขามามาไลฟ์มาเนี่ยนะเขาวงมาให้ดูอ๋อเออใช่เห็นเหมือนกัน
ครับ
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นข่าวเป็นอะไรนะสาบานได้จริงๆเพราะว่าตัวพี่เองพี่ไม่รู้แล้วลูกสาวยังบอกพ่อคนดูเยอะมากเลยนะแต่ว่าไม่ได้ดูไม่ได้ดูพ่อเขาไปโฟกัสที่หุ่นที่เป็นชุดลิเก
ครับ
จริงๆแล้วเคยชุดหุ่นที่ใส่ชุดลิเกของพี่
ครับ
เออมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกับหุ่นตัวเนี้ยที่เคยตกใจกันมาแล้ว
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่ในบ้านตอนแรกเขาอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านแล้วพอดีที่จัดของเก็บของใหม่ก็ช่วงย้ายบ้านย้ายไอ้เนี่ยช่วงเราว่างไง
ครับ
เราก็จัดเก็บห้องพระห้องอะไรแล้วก็ย้ายเขาไปไว้หน้าบ้านก่อนเสร็จแล้วเขาก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยกลางคืนน่ะแล้วพี่อ่ะเวลาสวดมนต์เสร็จน่ะพี่จะปิดไฟพอปิดไฟในห้องพระแล้วหันไปเห็นแต่ว่าไม่ได้ปิดผ้าม่าน
ครับ
ตกใจมาเหมือนกันตัวเองก็ตกใจที่พี่ที่พี่ไลฟ์สดแล้วก็แจกเงินน่ะจริงๆต้องยกความดีให้กับเพื่อนรุ่นน้องก็คือคุณเปิ้ลคุณเปิ้ลสุมาลี
ครับ
นางไลฟ์แจกเงินมาก่อนแล้วแล้วก็นางชอบทำบุญแล้วก็ชวนพี่อ่ะชวนพี่ทั้งหลายที่นั้นพี่ร่วมด้วยนะจริงๆแล้วเงินเนี่ยก็เป็นของคุณเปิ้ลส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยด้วยล่ะแล้วก็ของพี่ส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็เลยไลฟ์แจกเราบอกกันว่าจะแจกสักหกหมื่นในวันนี้แจกกันคนละพันละพันละพันก่อนที่จะไลฟ์พี่บอกเลยบอกว่าใครมีปัญหาเดือดร้อนให้บอกมาเลยนะครับแล้วก็ระบายมาได้เล่าให้เราฟังได้
ครับ
เราสุ่มแจกเราแจกตอนที่เราไลฟ์สดเท่านั้นนะแล้วก็เราสุ่มแจกตอนนี้ใครที่พอที่จะมีกำลังทรัพย์อยู่ในตอนนี้ก็ช่วยเปิดทางให้กับคนที่เขาลำบากจริงๆที่พูดเลย
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ขายรถวินมอเตอร์ไซค์เกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับรวมทุกทุกอาชีพเลยในตอนนี้แม้กระทั่งผมเองผมก็กระทบนะถามว่าผมกระทบกระเทือนไหมกระทบครับแต่ผมก็ต้องสู้แล้วเราก็ต้องจับมือกันแล้วก็ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงและผ่านวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็ววันเร็วคืนนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ
บุญรักษาครับ
ครับ